นิทานกริมคือนิทานที่สองพี่น้องตระกูลกริม จาคอบกริม และวิลเฮลกริมเป็นผู้แต่งขึ้น นิทานเหล่านี้ก็เต็มไปด้วยสีสันแห่งจินตนาการ และความมหัศจรรย์อันหลากหลาย ความโหดร้ายในแบบฉบับของนิทานกริม เรื่องราวในวันนี้ ผมขอเสนอเรื่อง Rapunzel นิทานเรื่องนี้ก็มีการปรับแต่งเนื้อเรื่องตามสมควร กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ก็มีสองสามีภรรยาคู่หนึ่ง ภรรยาก็ได้ตั้งท้องมา7 เดือนกว่าๆ สามีเองก็มัวแต่ยุ่งกับการตีเหล็กเพื่อที่จะเอาไปขายในเมือง ด้วยอาการแพ้ท้องของภรรยา มันจึงทำให้เธออยากที่จะกินของแปลกๆอยู่เสมอ มีอยู่วันหนึ่ง เธอรู้สึกหิว แต่เธอก็ไม่รู้ว่าเธออยากกินอะไร เธอเดินไปหาสามีของเธอ และกล่าวว่า สามีข้า ข้าหิวเหลือเกิน ท่านไปทำอาหารมาให้ข้าได้หรือเปล่า สามีจึงตอบกลับไปว่า เจ้าจะบ้าเหรอ ข้าเป็นช่างตีเหล็ก ข้าไม่ใช่พ่อครัว ว่าแต่เจ้าอยากกินอะไรเหรอ เจ้าบอกข้ามาได้ เธอจึงตอบไปว่า ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าข้าอยากกินอะไร แต่ตอนนี้ข้าอยากกินผักและก็ผลไม้ในป่า สามีจึงบอกว่า ได้ เดี๋ยวคืนนี้ข้าจะออกไปหามาให้ ในตอนนี้ข้ายุ่งมาก ของที่ลูกค้าสั่งเอาไว้มันก็ยังไม่เสร็จ ข้าต้องรีบหาเงินมาไว้ เพื่ออนาคตของลูกในท้องเจ้า ข้าจะไม่ยอมให้เขาอดอยากเหมือนกับเราสองคนเด็ดขาด ในคืนนั้นเขาก็เข้าไปในป่า โดยที่ไม่รู้เลยว่า ป่านั่นมันเป็นพื้นที่อาณาเขตของแม่มด เขาเก็บผลไม้ป่าและก็ผักมามากมาย หลังจากที่กลับมาถึงบ้านแล้ว เขาจึงนำอาหารที่หามาได้ให้ภรรยากิน เธอก็เลือกกินไปเรื่อยๆ บ่นว่าอันนี้เปรี้ยวไป อันนี้หวานไป จนมาถึงผักชนิดหนึ่ง ที่เธอเองก็ไม่รู้ว่ามันคือผักอะไร มันมีรูปร่างเป็นกอ ลักษณะคล้ายๆกับผักชีฝรั่ง เธอหยิบมันขึ้นมา เอาใส่ปากเคี้ยวอย่างอร็ดอร่อย ก่อนที่จะถามสามีว่า สามีข้า ผักที่ข้ากินอยู่ มันมีชื่อว่าอะไรเหรอ สิ่งนี้แหละที่ข้าอยากกิน แต่ข้าก็ไม่รู้ว่าจะเรียกมันว่าอะไรดี สามีจึงตอบมาว่า อ๋อ เจ้านี่นะหรือ เขาเรียกว่าแรมพิออน Rapunzel น่ะ เจ้าชอบหรือ งั้นเดี๋ยวคืนพรุ่งนี้ข้าจะไปหามาให้เจ้าอีก คืนต่อมา เขาก็ไปเอาผักแรมพิออนมาทำสลัดให้ภรรยาของเขา ภรรยาของเขาชอบมาก เธอกินมันจนหมด และพูดกับสามีว่า สามีข้ารู้สึกว่าลูกในท้องของเราจะชอบมันมากเลยนะ วันพรุ่งนี้ท่านออกไปหามาให้ข้าอีกได้หรือเปล่า สามีจึงบอกว่า ได้ได้ เดี๋ยวเสร็จงานวันพรุ่งนี้ก่อน แล้วข้าจะไปหามาให้อีกนะ ในคืนนั้นเขาก็เข้าไปในป่า เขาตั้งใจจะเอาผักกลับไปฝากภรรยาเขาเยอะๆ เขาจึงดึงผักนั้นไปทั้งกอ เขาโอบมืออ้อมกอผักเอาไว้ ก่อนที่จะออกแรงดึงสุดแรงเกิด ทันใดนั้นเองมันก็หลุดออกมาจากพื้นดิน แต่ทว่าสิ่งที่เขาถืออยู่นั่น มันก็คือหัวมนุษย์ เลือดแดงไหลอาบมือและแขนของเขา เขาตกใจมากจึงโยนหัวนั่นออกไป และหัวนั่นมันก็มีร่างกายค่อยๆงอกออกมา จนกลายเป็นร่างที่สมบูรณ์ ร่างนั่นก็ตะโกนถาม เจ้ากล้าดียังไง มาขโมยของในป่าของข้า ชายคนนั้นตกใจมาก จึงบอกไปว่า เมตตาข้าเถอะ ข้าไม่รู้ว่าป่านี้เป็นของท่าน ข้าเพียงแค่มาหาอาหารให้ภรรยาของข้าเท่านั้น ซึ่งตอนนี้ภรรยาของข้าก็กำลังท้องแก่อยู่ด้วย ท่านอยากให้ข้าทำอะไรก็ได้ ตามที่ท่านต้องการ ขอแค่ข้าได้นำผักพวกนี้ไปให้ภรรยาของข้าก็พอ ร่างนั่นก็นิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่จะเอ่ยออกมาว่า อะไรก็ได้งั้นเหรอ <laughs> ได้ ข้าให้เจ้าเอาผักพวกนี้ไปได้ตามที่เจ้าต้องการเลย แต่เมื่อใดที่ลูกของเจ้าเกิดขึ้นมา ข้าจะขอรับไปเลี้ยงดูเองแล้วกัน ข้าสัญญาว่าจะไม่ให้เขาอดอยาก เหมือนอย่างที่อยู่กับพวกเจ้าหรอก <laughs> ว่าแล้วร่างนั้นก็อันตรธานหายไป วันเวลาผ่านไป ภรรยาของเขาก็ได้ให้กำเนิดลูกสาวขึ้นมา ทันใดนั้น แม่มดก็ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับบอกว่าข้าขอตั้งชื่อ ให้เด็กคนนี้ว่า Rapunzel และข้าก็ขอตัวนางไปตามสัญญาก็แล้วกัน เขาจากไปพร้อมกับทารกตัวน้อย ทิ้งให้สองสามีภรรยานั่งเสียใจ คร่ำครวญร้องไห้ ราวกับว่าน้ำตาของพวกเขา มันจะกลายเป็นเลือดซะให้ได้ วันเวลาผ่านไป Rapunzel ก็เติบโตขึ้นมาเป็นหญิงสาวที่งดงาม แม่มดเองก็เลี้ยงดูนางอย่างดี ราวกับว่านางเป็นลูกคนหนึ่งของเธอ เมื่อ Rapunzel อายุครบ 12 ปี แม่มดก็ได้พาเธอมาที่หอคอยที่ไร้ทางเข้าออก และทั้งสองก็อาศัยอยู่ที่หอคอยแห่งนี้ โดยที่ตอนพลบค่ำแม่มดจะออกไปในป่า และก็จะกลับมาตอนเช้า การเข้าออกหอคอยนั้นก็จะปีนผมของ Rapunzel Rapunzel ถามแม่มดว่าท่านใช่แม่ของข้าหรือเปล่า แม่มดบอกว่าไม่ใช่ ข้าเป็นเพียงหญิงชราที่เลี้ยงดูเจ้ามาเท่านั้น Rapunzel จึงถามอีกว่า แล้วข้าจะมีวันที่ได้ออกไปข้างนอกบ้างหรือเปล่า ไม่ แม่มดปฏิเสธทันควัน พร้อมกับบอกว่า ถ้าเจ้าออกไป แล้วใครจะร้องเพลงให้ข้าฟัง ใครจะปล่อยผมให้ข้าปีนขึ้นปีนลงบ้านของเรา จนมาวันหนึ่ง มีนักผจญภัยรูปงามเข้ามาล่าสัตว์ในป่า และเขาก็ได้ยินเสียงเพลงอันไพเราะลอยมาตามลม เขาตามเสียงนั่นไป ก็พบว่าเสียงร้องอันไพเราะมาจากหอคอยนั่นเอง เขาพยายามหาทางขึ้น แต่มันก็ไม่มีทางขึ้นเลย หนำซ้ำที่ฐานของหอคอยยังเต็มไปด้วยพุ่มไม้ที่มีหนามยาวแหลมคมอีกด้วย เขาถอดใจ และก็กลับไปยังที่พักของเขา โดยในหัวก็ได้แต่ครุ่นคิดถึงเสียงเพลงอันไพเราะนี้ เขาเฝ้ามาแอบฟังเพลงอันไพเราะนี้ทุกวัน จนพลบค่ำเขาก็เห็นว่ามีผมยาวลงมาจากหอคอย และหญิงชราคนหนึ่งก็ค่อยๆปีนลงมา เขาเฝ้าดูจนถึงเวลาเกือบเช้า ก็เห็นหญิงแก่กลับมาที่หอคอย และตะโกนว่า Rapunzel เอ้ย ปล่อยผมลงมาให้ข้าที และเขาก็รู้ว่าจะขึ้นไปหาหญิงสาวได้อย่างไร เย็นวันต่อมา หลังจากที่หญิงชราได้ลงจากหอคอยและเข้าไปในป่า เขาจึงเลียนแบบเสียงของหญิงชรา และตะโกนออกไปว่า Rapunzel เอ้ย ส่งผมลงมาให้ข้าที และเขาก็ปีนขึ้นไป เมื่อ Rapunzel เห็นเข้าก็ตกใจมาก เธอทำท่าจะวิ่งหนี แต่ชายหนุ่มบอกว่า เจ้าไม่ต้องกลัวข้าหรอก ข้าไม่ทำอันตรายเจ้า ข้าเพียงแค่อยากเห็นใบหน้าเจ้าของเสียงอันไพเราะเท่านั้น Rapunzel ตกใจ ก่อนที่จะถามออกไปว่า แล้วเจ้าเป็นอะไร ชายหนุ่มงง นี่เจ้าถามข้าว่าข้าเป็นอะไรงั้นเหรอ <laughs> เจ้านี่ตลกจังนะ ข้าเป็นชายหนุ่มที่ออกผจญภัยไปทั่วทุกอาณาจักร Rapunzel จึงบอกว่า ชายหนุ่มงั้นเหรอ ข้าไม่เคยรู้มาก่อนเลย ว่ามีชายหนุ่มแบบนี้ด้วย ตลอดเวลาตั้งแต่ข้าเกิดมา ข้าไม่เคยเห็นชายหนุ่มเลยสักคน ชายคนนั้นจึงมองหน้า Rapunzel และเขาก็ตกหลุมรักเธอในทันที เขาบอกว่าถ้างั้นข้าจะทำให้เจ้ารู้จักคำว่าชายหนุ่มให้มากขึ้นแล้วกัน หลายวันผ่านไป ชายหนุ่มก็แอบมาหา Rapunzel ตอนกลางคืนทุกวัน จนกระทั่งเธอได้ตั้งครรภ์ขึ้น ในคืนคืนหนึ่งทั้งสอง จึงวางแผนที่จะพา Rapunzel หลบหนีออกจากหอคอยนี้ พวกเขากะว่าจะไปให้ไกลแสนไกล เขาวางแผนกันอยู่จนดึก วันรุ่งเช้าทั้งคู่จึงตื่นสายมาก ชายหนุ่มรีบลงจากหอคอย โดยที่ไม่รู้เลยว่า แม่มดชรานั้น ได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างซะแล้ว เมื่อแม่มดขึ้นไปยังหอคอย เธอก็ได้ด่าทอ Rapunzel อย่างหนัก ยายเด็กไม่รักดีข้าเลี้ยงดูแกมาอย่างดี แต่เจ้ากลับยอมพลีกายให้ชายนิรนามเนี่ยนะ นางแพทย์สยา นางร่าน แม่มดทุบตีนางอย่างหนัก โดยที่ไม่รู้ว่านางตั้งครรภ์อยู่ จนมีเลือดไหลออกมาเต็มกระโปรงของ Rapunzel แต่ถึงกระนั้นแม่มดก็ยังไม่ยอมหยุด Rapunzel ก็ได้แต่ร้องขอความเมตตา ไม่นะ ข้ารักชายคนนั้นจริงๆ ส่วนเขาก็รักข้าจริงๆ ข้ารู้ดี หุบปาก แม่มดตะโกนดังลั่น ไหนนี่ใช่ไหมเส้นผมที่เจ้าแสนจะภูมิใจ ข้าจะตัดมันทิ้งซะเดี๋ยวนี้เลย ว่าแล้วนางก็ไปหยิบมีดขึ้นมาตัดผมของ Rapunzel ออก พร้อมกับบอกว่า อยากจะหนีไปอยู่ไกลๆใช่ไหมได้ยายเด็กไม่รักดี จากนั้นแม่มด จึงส่ง Rapunzel ไปยังดินแดนทะเลทรายที่ห่างไกลและไร้ซึ่งผู้คนในคืนนั้นเองชายหนุ่มก็ไปที่หอคอยพร้อมกับบันไดลิง หวังว่าจะพาคนรัก หนีไปใช้ชีวิตด้วยกันที่ไหนสักแห่ง เขาตะโกนเรียก Rapunzel ปล่อยผมลงมาที เขาปีนเส้นผมขึ้นไป เขาจับมือของเธอก่อนที่จะพูดว่า Rapunzel เมียข้าพวกเราหนีไปกันเถอะ ทันใดนั้นเองร่างที่สวยงามก็กลับกลายเป็นร่างของหญิงชรา นางพูดว่า เจ้ารัก Rapunzel จริงๆนะหรือ <laughs> ไม่มีวันซะหรอก ชายคนนั้นจึงถามว่านี่เจ้า เอาเมียข้าไปซ่อนไว้ที่ไหนหรือว่า เจ้าฆ่านางไปแล้วเจ้ายายแม่มดอุบาทชาติชั่ว แม่มดจึงตอบไปว่า <laughs> ชายหนุ่มผู้โง่เขลาเอ๋ยตอนนี้นกที่สง่างามก็ไม่ได้ร้องเพลงอยู่ในรังของมันอีกต่อไป มันจะต้องไปร้องเพลงอยู่ในที่แห้งแล้งแสนห่างไกลไร้ผู้คน และแมวตัวใหญ่ก็จะใช้กรงเล็บควักลูกตาของเจ้าออกมาทั้งสองข้าง Rapunzel น่ะ ทิ้งเจ้าไปแล้ว และเจ้า ก็จะไม่มีวันได้เห็นหน้านางอีกตลอดกาล สิ้นสุดคำสุดท้าย แม่มดก็สะบัดเสื้อคลุมอย่างแรง ร่างของชายหนุ่มลอยละลิ้วกระเด็นตกลงมาจากหอคอย ร่างของเขาหล่นลงในพุ่มไม้ที่มีหนามอันแหลมคม ดวงตาทั้งสองของเขาโดนหนามที่แหลมคมเกี่ยวมันออกมาทั้งสองข้าง เขาพยายามตะเกียกตะกายหนีออกมาจากตรงนั้นให้เร็วที่สุด โดยที่มีเสียงหัวเราะสะใจไล่หลังตามมา ชายหนุ่มพยายามตามหาภรรยาของเขา เขาไม่เชื่อว่า Rapunzel จะทิ้งเขาไปจริงๆ ด้วยความที่เขาเป็นนักผจญภัย การเอาตัวรอดโดยที่ไร้ดวงตานั้น มันก็ไม่เกินความสามารถของเขา แต่ทว่าเขาก็ตามหาเธออยู่หลายปี ก็ไม่มีวี่แววของภรรยาเขาเลย จนเขานึกถึงคำพูดของแม่มดได้ว่า นกที่สวยงาม ร้องเพลงอยู่ในสถานที่ที่แห้งแล้ง และห่างไกลไร้ผู้คน เขาจึงมุ่งหน้าไปที่ทะเลทราย จนในที่สุด เขาก็ได้ยินเสียงที่เขาคุ้นเคยเป็นอย่างดี และเขาก็ได้พบกับเด็กชายคนหนึ่ง ชายหนุ่มถามเด็กชายว่า ใครกันที่ร้องเพลงได้ไพเราะเช่นนี้ เด็กชายจึงบอกว่า อ๋อ นั่นน่ะเหรอ Rapunzel แม่ของข้าเอง ชายหนุ่มจึงให้เด็กน้อยพาเขากลับไปที่บ้านด้วย เด็กชายก็ไม่คิดอะไร เขาคิดว่าชายเร่ร่อนตาบอดทั้งสองข้าง คงจะไม่มีพิษมีภัยอะไร เขาจึงพากลับไปที่บ้าน เมื่อ Rapunzel เห็นชายหนุ่ม เธอจึงรีบวิ่งไปกอด ทั้งคู่กอดกัน และก็พรรณนาถึงความคิดถึงที่มีต่อกัน แต่ด้วยการเดินทางมาอย่างยาวนาน มันทำให้ชายหนุ่มทรุดเข่าลงไป Rapunzel จึงร้องไห้ออกมา และหยาดน้ำตา มันก็หยดลงไปที่ใบหน้าของชายหนุ่ม ทันใดนั้นเอง ดวงตาของชายหนุ่มก็หายดี เขาสามารถมองเห็นได้อีกครั้ง และทั้งสามก็ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุข